นะฮะดูน้ำเปล่านะฮะเสือลืมเจียนะฮะเสือดาวนะฮะ นี่นะฮะ
อุ้ยนี่มีเพลงให้ฟังด้วยอะ
เป็นเครื่องเป็นสิเดี๋ยวจะซูมให้ดู เป็นเครื่องเสียงจากรถยนต์มิตซูบิชิมิราจ ไปใกล้ๆแล้วเหมือนมีคนกรี๊ดอยู่ในทะเลด้วย ปวดฉี่จุงเบยฉี่ได้ไหม
นี่มึงแดกที่อะไรกันเยอะ
ฝาก
รอยไหม้คืออะไร
โดนเตา
ผ่านสมรภูมิอะไรมามากมาย เป็นภาพ
อะไรมึงเนี่ย
น่าเยี่ยป่ะ รู้สึกว่าน่าเยี่ย
เหนื่อยไหม ไอสัตว์
สายเข้าเหรอเป็นไงบ้างฮะสายเข้าเนี่ย กางเกงหนักชิบหายจะร่วงอยู่แล้วนะ
มึงจะทุบไปเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวแล้วนี่นั่งไหนล่ะก้อนหิน
มาเดี๋ยวทุบมาเดี๋ยวทุบมามา